มาครับทุกคน มาเล่นแชมเปี้ยนลีก Soccer Skill กันนะครับ ผม เอ้ย นี่นี่นี่ World Cup เอ้ย ไม่ใช่ Start Match โอเค บาร์เซโลนา ทีมที่ผมชอบที่สุด Loading บาร์เซโลนา โอเค ไปเลย Soccer Skill ผมชอบเกมนี้ใน poki มากสุดเลยนะ มันชอบมากอะคือแบบ เล่นเกม โอ้ ไปเยือนอาร์เซนอลเหรอ มาดิ Loading อาร์เซนอล ผมเล่นเกมนี้เก่งมากอะเอาดิ บาซ่ามีซัมเกม อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยทำไมมันควบคุมยากจัง ในคอมมันควบคุมง่ายอะมันเดินกันโคตรเร็วอะยิง โอ้โห มันทำไมมันควบคุมยากจัง ยิง อุ้ย เกือบ แต่มันมองไม่ค่อยเห็นอะมันไม่ได้ซูมแบบในคอมอะในคอมมันใหญ่กว่า เฮ้ corner kick ให้เพื่อนคนไหนดี เฮ้ย ขยับหาช่องหน่อย เอ้ย มาข้างหน้าประตูดิ เฮ้ย นี่เอ้ย นี่ไง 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 ยิง ยิง โอ้โห เกือบ ผมเล่นไม่ค่อยถนัดนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะเล่นในคอม เฮ้ยเอ้ยเออเฮ้ย ยิง โอ้โห เกือบแล้วอุ้ย นี่ไงเอ้ยเอ้ย เอามาดิ แย่งดิ โอ้โห Corner kick for Arsenal เออไปเลยยิง มองไม่ถนัดอะมองไม่ค่อยเห็น มันไม่ซูมอะเอาดี เอาดี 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 เย่ง อุ้ย โดนแย่ง โอ๊ย เอา เอ้ย อย่านะ อย่ามาข้างหน้าสิแย่งมัน เออยิงไป ยิง โอ้โหเย้เย้1-0เว้ย บาร์เซโลนาครับ บาร์เซโลนา วู้มาแล้วครับ นี่มงเข้าเลย นี่เป็นไง บอกเลยว่าเก่งเกมนี้มากโอ้โหยโอ้โหยได้ ไหนมีใครหาช่องมั่ง ใครที่ดีๆ เดี๋ยวส่งให้ เอ้ยทำไมไปอยู่ไกลยังอะเอ้ย มาหาช่องหน่อย ตรงเนี้ย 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 มาดิ โห มันไม่มากันเลย เออ นี่แหละ คนนี้แหละ ยิงโหสกัดได้ ยิง โอ้โห เกือบ เกือบละ เฮ้ย แย่งมันดิ แย่งมัน เออดี <laughs> Half time 1-0 ครับ เดี๋ยวรอ full time โอ้ มา เฮ้ย เอ้ย โอ้โห โหม่ง โหม่งหนึ่งตั้มเลย เออ เอามัน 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 เอาบอลมา ยิงซัดด้วยขวา เย้ 2-0 เว้ยทุกคน เย้ 2-0 จับบอลได้ มาดิ เจอนี่ยิงไกลอย่างกับเลวานดอฟสกี้เลยนะ โอ้ย เป็นไง โคตรสะใจอะ แต่ถ้าเกิดเจอมาดริดนี่คือดีมากเลยนะ มาดริดนี่แพ้ยับเยินแน่ นี่ไปเลยเพื่อน เอ้า โดนสกัดเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 โอ้โหย มัน โอ้ เออ เฮ้ย ยิง เคลียร์ก่อน เฮ้ย เพื่อน เอาบอล เอาบอล โอ้โห โดนสกัด เฮ้ย เออ ดี <laughs> ไม่เกือบเข้าเลย เออ อันนี้มันยิงได้เหมือนกันนะ โกนี่ก็ยิงได้นะ เอาประมาณนี้แล้วกัน โอ้โห เกือบ เอ้ย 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 ว้า ว้า โอ้โห โดนแน่ เฮ้ย เกือบโดน ยิง ยิง โอ้โห ยิงดิ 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 เย้ 3-0 โก วู้ 3-0 แล้วครับ ฮู้ฮู้ ดูดิ โดนตัดบอล โดนกองหน้าตัดบอลแล้วยิงเข้าไป 3-0 แล้วครับ วู้ เฮ้อ บอกเลยว่าเซียนเกมนี้มาก เออ เอ้ย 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 ยิง อุ้ย เกือบเข้าแล้ว อุ้ย อุ้ย มา ยิง โอ้โหย โอ้ย อย่านะ อย่านะ เออ เอ้ย ยิง Free kick for Barcelona มาดิ มาดิ ทำไมมันยาก ลากไม่ถึง ลากไม่ถึง ยิง โอ้โห โดนสกัด corner kick มา ให้ไอ้นี่เลยแล้วกัน อ้าว full time นะครับ 3-0 บาร์เซโลนา 3-0 ครับ เอาดิ start match เจออันนี้เหรอ อันนี้ผมไม่รู้ว่าชื่อทีมคืออะไร Loading โคเปนฮาเกนอะไรเนี่ย ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้เลยว่าทีมอะไร รู้แค่ลาลิก้ากับไอ้นี่ เฮ้ย มันใส่มันชื่อเหมือนมาดริดเลย ยิง โอ้โห <laughs> เปิดมา 2 นาที เล่นเลย เอ้ย เอ้ย เข้ามัน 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 เข้า โอ้โห เกือบแล้ว มีลากยาวๆ มาตรงโกนี่ ยิงตูม ก็มาที่โต โอ้โห ไม่โกง ไม่ได้ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิ มาดิ ยิง โอ้โห อ้าว หลุดเลย หลุดเลย เอ้ย อย่าโดน เออ <laughs> มันยิงออก อู้ ปิ้ว ลูกกระสุน นี่เข้าเลย เป็นไงครับ เป็นไงครับ เป็นไง โคตรเก่งอะ ดูโก ดูโกยิง ดูโกยิง เฮ้ย ยิงไปเข้าเลย <laughs> เข้าเลย โอเค มาต่อ เฮ้ย เฮ้ย มา เอามันดิ ทำไมมันไม่แย่ง ยิง โอ้โหย 1-1 โอ้ไม่ ผมไม่รู้ว่าโกอยู่ไหน เดี๋ยวนะ เปลี่ยนมือ แล้วก็ยิง โอ้โห ครั้งนี้เสมอ ไม่นะ อย่าเสมอนะ ยิงจุดโทษไม่แม่น อุ้ย เกือบ อุ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย ทำไมมันฟรีคิกตรงนี้เลยอะ ขี้โกง เฮ้ย ดี มันได้ โอ้โห เกือบ เอ้ย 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 ไป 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 แย่ง โอ้โห ไม่ยอมแย่งเนี่ย ยิงดี มันไม่ยิงอ่ะ เห็นไหม นี่ ออก เลี้ยงยิง โอ้โห โอ้โห โคตรเร็วอ่ะ โอ้โอ้ half time 1-1 โอ้ไม่นะ ผมจะต้องยิงจุดโทษเหรอ ไม่ ผมไม่อยากยิงจุดโทษ สไลด์ อุ้ย โอ้โห ทำไมมันไม่ยอมแย่งกันนะ เฮ้ย ไปดิ โอ้ มันไม่ไปอ่ะ โอ้โหย เอ้ย ทำไมโกมันเหนียวจัง เอ้ย โอ้โห ทุ่ม แชมเปี้ยนชิพต้องเป็นของเรา บาร์เซโลนา เย้ เย้ 2-1 แล้วเว้ย แชมเปี้ยนชิพต้องเป็นของบาร์เซโลนา นี่ นี่ ตัดบอลได้ ไอ้นี่ แล้วก็ยิงเลย เข้าเลย เอาดิ โอ้โห โคตรโหด เอา เอา มันไม่ยอมแย่ง เอา โอ้ ไม่ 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 สคิปเลย ได้ไงวะ แล้วก็จับบอลแล้วก็ทุ่มมงเข้าไปเลย 3-2 อุ้ย มาดิ ยิง โอ้โห เกือบ โอ้ย มา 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 เข้ามัน เข้ามัน เอ้ย โอ้โห เอ้ย เอ้ย โอ้โห เออ เราได้ก่อน มองไม่เห็นเลยว่าใครหาช่อง เอ้ย เอ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ อย่าขยับไปไหนสิ โอ้โห มันจะบ้าเหรอ อ่ะ อ่ะ ไอ้นี่ก็ได้ ยิง โทรอิน เราได้ เย้ 4-2 เว้ย เฮ้ย วู้ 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 แกะ อุ้มแกะ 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 วู้ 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 4-2 แล้วเว้ยทุกคน หุย ออก <laughs> ฟีฟ่าเวิลด์คัพต้องเป็นของเรา ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ฟีฟ่าเวิลด์คัพ แชมเปี้ยนชิพปะ จำไม่ได้แล้ว ไปเลย ยิง โอ้ โทรอิน อุ้ย <laughs> เฮ้ย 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 อุ้ย อุ้ย เข้าสกัดมันสิ โอ้โห เอา เอามัน นี่ โอ้โหย นิดเดียวเอง นิดเดียว เฮ้ย โอ้โห โอ้โหย มันตัดเก มันตัดเก ฟูลไทม์นะครับ 4-2 ชนะเว้ยทุกคน โอเค ผมขอหยุดไปกินอะไร